สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ขอนำทุกท่านไปชมศาลาไทย อนุสรณ์สถานของพระพุทธเจ้าหลวง ในการที่พระองค์เสด็จมารักษาพระวรกายที่ประเทศเยอรมนีกันนะครับ ศาลาไทยหลังนี้ได้สร้างเสร็จในปีพุทธศักราช 2457 และได้ทำพิธีเปิดในวันที่ 22 พฤษภาคมในปีเดียวกัน โดยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช กรมขุนสงขลานครินทร์ พระบรมราชนกในรัชกาลที่ 9 นะครับ มีพระกระแสกล่าวเปิดว่า สวยงามและงดงามตามรูปแบบเฉพาะศาลาอันสวยงามแห่งนี้ ตั้งเด่นอยู่เบื้องหน้าเรา เหมือนดังเทพนิยายอันห่างไกล สีสันอันสว่างไสวทำให้ดูโดดเด่น จากต้นไม้สีเขียวที่รายรอบ และเมื่อการตกแต่งประดับประดาที่เต็มไปด้วยสีทองต้องแสงอาทิตย์แล้ว ก็สะท้อนเปิดประกายระยิบระยับ ชวนหลงไหลเหมือนดังว่าความรุ่งโรจน์และตำนาน แห่งความมั่งคั่งดินแดนตะวันออกอันไกลโพ้น ได้ประจักษ์แจ้งอยู่เบื้องหน้ากับสายตาเราแล้ว ครับนี่คือคำกล่าวเปิดศาลาไทยอนุสรณ์สถานของพระพุทธเจ้าหลวง ในการที่พระองค์นั้นเสด็จมารักษาพระวรกายที่ประเทศเยอรมนี ซึ่งมีประวัติได้กล่าวถึงว่าพระองค์นั้นเสด็จมายังเมืองบาดฮอมบวกประเทศเยอรมนี ในช่วงวันที่ 23 สิงหาคม ในปีพุทธศักราช 2450 ถึงวันที่ 22 กันยายน รวมแล้วเป็นเวลา1 เดือน จากการแนะนำของนายแพทย์โบเมอร์ เมื่อพระองค์มาถึงเยอรมันก็มีหมอชาวเยอรมันนั้นดูแลพระองค์นั้นอย่างใกล้ชิด ที่เมืองบาดฮอมบวกแห่งนี้มีบ่อน้ำแร่ที่จะรักษาพระวรกายของพระพุทธเจ้าหลวงได้ ซึ่งในอดีตเมืองนี้เป็นสถานที่ล่าสัตว์ และมีการพบตาน้ำบาดาลซึ่งเป็นน้ำแร่ต่อมาจึงทำเป็นสปาหลวง มีเจ้านายหลายพระองค์เสด็จมาแปรพระราชฐานแห่งนี้เพื่อรักษาพระวรกาย รวมทั้งพระพุทธเจ้าหลวง พระองค์ก็มารักษาอยู่ที่นี่ใช้เวลาถึง1 เดือน และทำให้พระวรกายของพระองค์นั้นดีขึ้นโดยลำดับ จากนั้นพระองค์ก็เสด็จกลับพระนคร การเวลาผ่านมา2 ปี ทางเมืองบาดฮอมบวกนั้น ได้มีความประสงค์ต้องการที่จะสร้างศาลาไทย เพื่อครอบบ่อน้ำโกนิกจุฬาลงกรณ์ ซึ่งชาวเมืองนั้นได้ถวายพระพุทธเจ้าหลวง พระองค์จึงให้พระยาอนุรักษ์ราชมณเฑียรเป็นผู้ออกแบบเป็นอาคารทรงไทยตามประเพณี แต่พระองค์นั้นได้เสด็จสวรรคตเสียก่อน ด้วยพระโรควักกะพิการ ส่วนอาคารทรงไทยนั้น เป็นอาคารที่มีหลังคาประดับด้วยช่อฟ้าใบลากาหางหงส์ เป็นหลังคาสองชั้นลด หัวเสานั้นมีคันทวยรองรับชายคา ตัวอาคารลงรักปิดทอง ส่วนหน้าจั่วนั้นมีรูปอักษรพระปรมาภิไธยย่อจปร.ประดับ